พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุงานยกฉัตร 9 ชั้นวัดสะพานขี้เหล็กค่ะ เมื่อเวลา 15:19 น.วันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ที่พระธาตุเจดีย์พุทธมหาปัญจพัฒน์หลวงพ่อโต ภายในวัดสะพานขี้เหล็ก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระครูโอภาสกาญจนธรรมเจ้าคณะตำบลหัวหินเขต 2 เจ้าอาวาสวัดสะพานขี้เหล็ก จัดพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและยกฉัตรพระธาตุเจดีย์หลวงพ่อโต เนื่องในงานทำบุญฉลองหลวงพ่อโตครบรอบปีที่ 10 มีดร.พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหินเจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีนายสรรเพชรตรีเทพรองอธิบดีอัยการภาค 7 พร้อมภรรยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสได้รับเกียรติจากนายชยาธรเฉียบแหลมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหินพร้อมคณะนางสาวไพรินทร์กองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนายธงชัยเพชรสงครามสมาชิกสภาเทศบาลดร.ริสาอึ้งเฮงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินพร้อมคณะนางวรรณาโชคสุชาติอดีตประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินพร้อมผู้มีเกียรติรวมทั้งคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนชาวชุมชนสะพานขี้เหล็กและชุมชนใกล้เคียงจำนวนมากเข้าร่วมพิธีโดยจัดให้มีพิธีบวงสรวงในช่วงเช้า ช่วงบ่ายสวดเจริญพุทธมนต์ มีพระสมณศักดิ์จากวัดต่างๆในอำเภอหัวหิน อำเภอต่างๆในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีจำนวน 59 รูป ร่วมประกอบพิธี ก่อนที่ประธานฝ่ายสงฆ์จะนำผู้เข้าร่วมประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและยกฉัตร 9 ชั้น พระธาตุเจดีย์พุทธมหาปัญจพัฒน์หลวงพ่อโต อาจารย์ทิพวรรณสุทัศน์ประธานศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์เมืองหัวหินปราณบุรีได้นำคณะนางรำจิตอาสาศูนย์การเรียนรู้ฟ้อนบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายพระสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลบริเวณด้านหน้าพระธาตุเจดีย์พุทธมหาปัญจพัฒน์หลวงพ่อโตซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเจดีย์พุทธมหาปัญจพัฒน์หลวงพ่อโตวัดสะพานขี้เหล็กจากฐานมีขนาดความกว้าง 24 เมตร ยาว 24 เมตร สูง 19 เมตร ข้างองค์หลวงพ่อโตมหาลาภภายในวัดสะพานขี้เหล็กวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2563 เพื่อนำมาประดิษฐานบรรจุชาวหัวหินได้กราบสักการะบูชา